นายทหารหลายคนที่จะลงไปปักใต้ แล้วเขาจะมาเอาน้ำอยู่ที่หลังพระพุทธรูป อาจารย์ก็บอกว่าอย่าเข้าไปนะ ถ้าช่วงน้ำไหลข้างในจะมีพญางูจงอางอยู่หลายตัว
ท่านอยากนำเข้ามาให้เราเข้ามาในนี้ให้เรามา
ท่านจะเป็นพญานาคสีขาวมาตอนที่อาตมามาปีแรก ผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณเรียกตรงนี้ว่าเสาหลักแดนกั้นเมืองนครเมืองผีบางบท ที่เราเห็นเป็นพวกนี้จะเป็นพวกฟอสซิลเพราะแต่ก่อนมันอยู่ใต้ทะเล
ครับ
อายุจะประมาณ260ล้านปี ตรงนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์ยักษ์ใหญ่อายุ 1,400 ปี เข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของไอ้นาคีน้อย
เหมือนกับเป็นลิ้นของงูฮะที่เลื้อยลงมาแล้วก็ลากลิ้นลงมา
ถ้าเรามองไปตรงนี้อันนี้จะเป็นเหมือนพญานาคใหญ่ตรงนี้จะเป็นคอจะเป็นหัว